โอเคหนึ่งหนึ่งสองนะครับ อัลสตอม ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ไม่ก็ยี่สิบห้าพฤษภาคมเราจะเดินทางกันนะฮะ แต่เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะนั่งขบวนอะไรไปนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีในลำดับถัดไปเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อัลสตอม สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ
สถานีเด่นชัย มีตั๋วโดยสารรอการโดยสารอยู่ที่ชานชาลา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็กำลังมานะ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง รอการโดยสาร โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะหาที่นั่งตามคันที่เลขที่ที่ระบุในตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งสองโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้รออยู่ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นค่ะ วางขณะนี้ขบวนรถกำลังเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วนะฮะ วันนี้น่าจะตามเวลาทั้งคู่นะฮะหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ที่ขบวนวางขณะนี้ขบวนรถกำลังเข้าเทียบในชานชาลารางที่หนึ่งค่ะ
อัลสตอม หมายเลข สี่หนึ่งห้าศูนย์ฮะสี่หนึ่งห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง What the fuck วันนี้ตามเวลาทั้งคู่แน่นอนฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัลสตอม สี่หนึ่งห้าหนึ่ง กับ สี่หนึ่งห้าศูนย์ มาเจอกันนะฮะ
ที่สถานีชุมแสงที่
โอเค ออกแล้วนะฮะสำหรับรถเร็วหนึ่งหนึ่งสอง เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ถ้าสมมติว่าวันนั้นได้นั่งขบวนนี้ก็จะดีมากนะครับ แต่อย่างที่บอกเราจะถ่ายเฉพาะช็อตที่มันสำคัญ อย่างเช่นตอนที่รถเคลื่อนออกจากชุมแสงนะครับ จอดนครสวรรค์อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ หรือว่าตอนที่รถรอหลีกสวนกันเราก็จะถ่ายนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับหวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจตรงกันทุกคน นะครับ โอเค เป็นสวยงามฮะหนึ่งหนึ่งสองตามเวลา
การกลางที่อยู่ยากเป็นสถาน
โอเคออกแล้วนะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งตามเวลาเหมือนกัน
และความที่สำคัญที่ใช้ในการเดินทางโดยรถไฟ และหวังว่าหากการรถไฟแห่งประเทศไทย จะมีโอกาสได้รับใช้และ
ตามเวลาทั้งคู่ฮะวันนี้หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง